วัดดีที่คนลืมสัปดาห์นี้ขอพาทุกท่านมาชมวัดเก่าแก่แห่งแรกสุดของพระนางจามเทวีครับ
วัดดีที่คนลืม
วัดดีที่คนลืมสัปดาห์นี้ ขอพาทุกท่านมาที่วัดแห่งแรกของจังหวัดลำพูน ที่น้อยคนจะรู้จักณวัดรมณียารามครับ ที่นี่มีชื่อโบราณว่า วัดกู่ละมัก ตำนานว่าสร้างขึ้นโดยพระนางจามเทวี ปฐมกษัตรีแห่งหริภุญชัย เมื่อแรกถึงจะพบทางทอดยาวไปยังวิหาร ที่นี่ยังมีบ่อน้ำเก่าแก่ เล่าลือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก่อนถึงวิหารจะพบที่เก็บรักษารูปหล่อสำริดพระนางจามเทวีที่มีความศักดิ์สิทธิ์เคียงคู่วัดนี้มาช้านาน
ก็วัดรมณียารามสร้างก่อนที่องค์พระแม่เจ้าจามเทวี จะได้เข้าสู่เมืองหริภุญชัย นอกจากจะมีพระเจดีย์ที่อายุ 1,310 ปีแล้ว ยังมีรูปเหมือนขององค์พระแม่เจ้าจามเทวี ก็อยากจะขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชนเข้ามาเยี่ยมชม เข้ามาทัศนศึกษาวัดแห่งนี้ก็ขอเจริญพร
วิหารทรงล้านนา มีบันไดนาคราชขนาดใหญ่ หน้าบันมีลายเครือเถา ตรงกลางเป็นช้างเอราวัณ รองด้วยซุ้มปูนปั้นพญานาคราช โขงทางเข้าประดับลวดลายงดงามไม่แพ้กัน โดดเด่นด้วยนกยูงทอง ด้านในจะพบพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัยที่เก่าแก่ มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง พระประวัติของพระนางจามเทวี สิ่งที่น่าสนใจคือธรรมาสน์โบราณอายุ100 กว่าปี สร้างโดยครูบาศรีวิชัย หลังวิหารคือเจดีย์ศิลปะละโวผสมสุโขทัย เป็นเจดีย์เหลี่ยม ก่อยอดแบบระฆังคว่ำ มีซุ้มจระนำ ประดิษฐานพระพิมพ์ใหญ่เก่าแก่ รอบไว้ทั้งสี่ทิศ ใกล้กันมีซากที่สันนิษฐานว่าอาจเป็นอุโบสถดั้งเดิม หรือพระพราของพระนางจามเทวี หากใครมีโอกาสมาลำพูน ผมขอแนะนำวัดกู่ละมัก เป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่ควรค่ามาเที่ยวชมครับ